อุ้ยแหลก นะครับก็สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันไปกันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ผมจะมาเล่น map
คอตตอนเช้า
เว้ย เว้ยกระโดดไม่ขึ้นวะ
แบบปลาก็พี่ฮิตฮอตมากทุกคน
ครับ ใน Roblox นะครับเพิ่งเล่นครั้งแรก
เหรอ
ใช่เล่นมาหลายรอบพาม
ไม่เล่นละ
เอาอะไร อันนี้ map อินดี้นะครับ
อินดี้บ้าเลย
ไปอินดี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย เขาอยู่นู่นเขากำลังเดินมาติ๊กจอยอยู่ ไม่ตกคำชม
สอง
อย่างเงี้ย ว้าย วู้วู้วู้กระเด้งไปข้างหน้าไม่กระเด้งวะโธ่ ไม่ ไปทางนี้บ้างดิ อาจจะเป็นทางเทพก็ได้นะ ใครจะไปรู้
พี่จะถึงสีเหลืองแล้วอะ
ไปสีเหลืองก็คือจุด save นะครับ
เหลืองก็คือสีเหลืองอะ
หมายตกอีกแล้วมันท่อ ตกอีกแล้วไอ้นี่ไหนแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นบ้างอ่ะ ไม่เคยขึ้นไปถึงสีเขียวสักครั้งนะคะวินดี้ขึ้นมาเป็น10ชาติรอบแล้ว
พี่จะเป็นสีฟ้าแล้ว
จริงอ่ะสีฟ้าไหนวะ มันสุดนู่นเลยมองไม่เห็นเลย
เป็นร้อยดาวเลย
สวัสดีเพื่อน ไม่ นี่อยู่ไหนอะ ฮะไหน รอลูก
เนี่ยคนเทพก็ต้องแบบยอมรับนะ บอกจะชนะให้ได้ ก็ไม่จริงด้วย
เกือบตกแล้ว ว้ายอย่าดี อยากใกล้กันแบบนี้ แต่พุ่งตัวไม่ถึงนะครับน่าจะทำอย่างนี้นี่อยู่ไหนแล้วอะ
ดูสีเหลือง
สีเหลืองแล้วเหรอ
คือต้องหาละ
อ้าวเหรอ นี่มันเทพอะอุ้ยอุ้ย เนี่ยไม่ชอบตรงนี้มันตกง่ายนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไร อินดี้อยู่ไหนอ้าวอินดี้อยู่ไหนวะ วิ่งกระโดดไปเลย ไม่อะอย่าตายตรงนี้นะขอร้อง ไม่ตกโอ้โหเรียบร้อยก็ครั้น มากับเราหน่อย มากับเราหน่อยมากระโดดกับเราหน่อย มากระโดดกับเราหน่อย
ให้คิดเซฟพัน
โอ้
แล้วก็ตกโอ้
แล้วก็มากระโดดกับเราหน่อย
พี่ตก
มากระโดดกับเราหน่อยตกอ่ะ
มาเหลือ10
ฮะ จริงอ่ะแล้วก็ตกอีกครั้งโอ้โหแล้ว สี่ โอ้โหแล้วมั้ง ไอ้ดี้บอกว่าไอ้ดี้ไม่ชอบเส้นสปาเกตตี้ตรงนั้นนะครับ กระโดดรัวๆเลยไม่สนแล้วกระโดดรัวๆ
ได้เลยแต่
ไหน
หนึ่ง
โอ้ย ขอท่านผู้ชมเกิดอะไรนะคะเป็นกำลังใจผมด้วย กระโดดไม่ถึงสีเหลืองปกติจะกระโดดถึงไม่ใช่เหรอ หงิด หงุดหงิดทุกครั้ง กระโดดก็ไม่พอเฉย
แตก เป็นบอล กดจริง
เหลือเท่าไหร่
แปด
จริง
ไม่ถึงเท่าไหร่
เบ็ดเราไม่ต้องพูดถึง83
หืม
มันก็ตกอ่ะแล้วมันก็ โมโห ไม่ไหวแล้ว ไม่ได้บดขี้เว้ย ไม่ไหวคือหัวร้อน โอ้หนูเสริม วิ่งกระโดดถึงไหมไม่ถึงครับพี่น้อง
โอ้ยตกจะถึงอยู่แล้ว
แม่มากับเราหน่อยตกไหน
ตกมาข้างล่างสีชมพูเลย
ไหนอะ
สีเหลืองจะสีเขียวอยู่แล้ว
วูมากับเราหน่อยดี มากับเราหน่อย มาปากกับเราหน่อย โอ้ยดีแบบนี้บอกว่าไม่ปรากฏกับเราอะ โอ้เป็นแบบนี้ แป๊บนึงนะครับ
ยัง
โอ้ในที่สุดก็มาตรงนี้สักทีโอ้ในที่สุดก็ได้มาตรง โอ้พัดลมหันมาพัดลมมา ดีอยู่ไหนอะเห็นเราไหม
ที่ออกมาแล้วอ่ะ หลุดอ่ะ จะกินข้าว
ไม่เงียบ ไม่ วิว วิวว้ายมันไม่ใช่ถึงโอ้ถึงแล้วเธอ ถึงนะครับผมมาแล้วก็มาเล่นกันต่อ นะครับ ไปเล่นมันต่อ ไหนข้าว ไม่โอเคไป กลับมาเลย นี่ขับมาในคอนนี่เลย คอนดี้คาเวอร์เลย ไม่ตกเลย แล้วก็มากระโดดอะไรแล้วเนี่ย ก็ speed speed boost speed speed วู้ โอ้ ปะระโร เฮ้ย เว้ยนะครับทางต่อกันต่อกันต่อโอ้ อันนี้ EP 1หรือเปล่าไม่แน่ใจ หัวชุบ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 อุ้ยดำปีแล้ว โหข้างล่างนี่ดำไม่ไหวแล้ว แบบแทบมองไม่เห็นอะ ใกล้ถึงเหลืองเข้มยัง วู้ไม่เป็นไรนะครับโดนนิดนึง ก็ยัง ไม่ใกล้เลย อยู่บนหัวเรานะครับ โอ้ จะตกโอเค โอ้ทะลุได้ โหโคตรยากเลยตรงเนี้ยกลัวตกมากเลย จะตกแล้วใกล้ถึงแล้ว ลงมาแล้วว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าว ว้าว มาแล้วครับ ข้าพเจ้าซีอุยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะ มาแล้วครับนอนไม่เอาข้าวมันนะครับนอน <sighs> ไม่ได้นะครับเมื่อกี้เศร้านะครับตอนแบบกว่าจะมาถึงนะครับเศร้าจะตาย มา เฮ้ยวู้ วู้วู้ วู้กระเด็นไปเลย <sighs> กระเด็นโอเค โหข้างล่างนี่ดำแล้วครับ คนมาแล้วเหรอฮะ พามพามพามพารารัง ใกล้ถึงยังโอ้เส้นสปาเกตตี้ ใครก็จะเฮ้ยนี่เขาผ่านได้ไงวะ ต้องกระดิกทีละน้อยนะ โอ้เส้นสปาเกตตี้ เส้นสปาเกตตี้พรเจริญนะคะมาแล้วโอ้ โหผ่านได้ไงวะอินดี้บอกว่าตรงนี้ยากนะคะผมก็ยากจริงยากจริง โดนไม่เป็นไร โดนแค่เล็กน้อยๆ โอเค สีขาว ไม่ต้องลงไม่ต้องเลือกผ่านไปเลย อะไรมันจะโกงปานนี้ โอ้ยกระโดดมาแล้ว ใกล้ถึงสีเขียวแล้วอินนี่ มา เส้นสปาเกตตี้พรเจริญไปกระโดดข้ามไปเลยไม่ต้องพรเจริญแล้ว อาปาลาโล ขึ้นมาได้แล้วสีเขียว yes สีฟ้ามานะครับต่ออื่นนะครับ วู้วู้วู้ดีใจมากนะครับ วู้ไม่เคยขึ้นมาถึงสีเขียวสักครั้งเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ คืออะไรอ่ะ เราเป็นไงไม่เห็นเป็นไร อ้าวตายเหรอถามพาม เลือดก็เหลือมากนะครับ โอ้โหเขียวอ่อนมากมาก เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหอะไรมันครับเนี่ย โอ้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 กระโดดข้ามมันได้ง่ายได้ สไลเดอร์ เฮ้ย หันจะทางอยู่แล้วเกือบ โหเส้นไอ้ขาวๆนี่เหรอ ก็โหดเกิน ฮิวไม่ได้โหดมากนะครับ ก็โหดเหมือนกัน ใช่ไหมขึ้นไปถึงไหม ขึ้นไปไม่ถึงเราเจอ ตรงนี้ก็ขึ้นไปถึงนี่นา วู้ ขึ้นไปเลย ตรงนี้แหละ วู้ โอ้ไม่ถึงไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้โกงนะครับอย่าทำตามนะครับ <laughs> ไป ถึงจุดสีฟ้าทีนี้สีฟ้า ได้ไงรู้ไหมขี้โกงกันอยู่ตรงขอบๆนั้นแล้วก็กระโดดขึ้นเลย นะครับวิธีนี้นะครับไม่ได้ครับ อย่าโกงนะครับน้องๆนะครับ ผมมืดไม่ไหวแล้ว จะเริ่ม ครั้งนี้เป็นดีใจมากนะครับจนน้ำตาแทบจะไม่ไหลแล้วนะครับเมื่อกี้แบบร้องไห้แบบเมื่อไหร่จะขึ้นมาถึง อุ้ย ไปนะครับนอนๆโอ้โหตรงนี้ โคตรยากเลยนะครับนอนๆโอ้โหเลือดลดเยอะเกิน ไป จะเบลอ ผิดหัวนะครับตรงนี้ จุ๋ม เฮ้ยขึ้นถึงเปล่าวะ ก็ทอดจะติดหัวเลยนะ
เออทุเรียนทุเรียน อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้ ตกแล้วครับโอ้โหเพิ่งตกครั้งแรก ครับ ตามไม่เป็นไร
ยายกับแม่ไม่กิน
โอ้ยแทบกิ้ง แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง
ยายกับแม่ไม่กินแต่แม่กินน่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับอินดี้เพิ่งเริ่มเล่นนะครับแล้วอินดี้บอกว่า นะครับ แบบ อินดี้นะครับบอกว่า ขออินดี้ลองหลุดมาที่ล็อบบี้นะครับกระโดดลงมาแล้วเจออินดี้เลยครับน่ะปีนป่ายไว้น้ำอินดี้อธิชาข้างบนนะครับโอ้โหโคตรอึ้งนะครับ โอ้โห มาวะสีฟ้าแล้ว อินดี้อยู่ไหน กระโดดไปตรงสีเขียวแล้วกัน เขียวนี้ ก็ยังไม่เห็นอินดี้ ตรงนี้ล่ะ จุด checkpoint ก็ยังไม่เห็น มาตรงนี้ล่ะ อินดี้เห็นแล้วไหม ไป นี่ก็ยังไม่ขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ มานี่ อินดี้มาอยู่ไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างหมดเลยเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นเลยกินข้าวอยู่
เอาเหรอ เชื่อฟ้า จะลงไปตรงนี้นะ อินดี้อยู่ไหนวะ อินดี้ยังวันนี้ น่าจะอันนี้อยู่สีเขียว ไม่ใช่นะอันนี้อยู่ตรง เห็นเราไหม แต่เราเห็นอินดี้นะครับเราเห็นอินดี้ นั่นน่ะข้างล่างนั่นน่ะ
ไม่ใช่
นั่นน่ะอินดี้
ไหน บอกนี้มันอยู่ตรงไหน
เนี่ย กระโดดอยู่เนี่ย ข้างล่างเนี่ยข้างล่าง
ไหน มั่วพี่ไม่อยู่กับพี่อยู่ข้างล่างสุดเลย
ข้างล่างสุดบ้าเนี่ยอินเห็นเราไหม
ไม่เห็น
เนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยอินดี้
มีคนชื่อเหมือนพี่ด้วยอ่ะ
เหรออินดี้อยู่ไหน
ไม่รู้
อยู่ตรงสีส้มปะสีขาวๆสีชมพู
พี่อยู่ตรงลูกบอล
ลูกบอลไหนวะ ลูกบอลไหนวะ
บอลกลมๆ
มันกลมๆไหนไปเดี๋ยวคิวตัวเองขึ้นไปหากัน เดี๋ยวเราจะหาอินดี้นะครับ มีคนชื่อเหมือน นะครับทุกคนมาหาอินดี้กัน อินดี้อยู่สีอะไร
สีเขียว
สีเขียวแล้วเหรอ สีเขียวแล้ว สีเขียว
มั่ว
ตรงสีอะไรนะ
เป็นสีเหลืองอ่อน
เหลืองอ่อนเหลืองอ่อนข้างล่างนี่ ไม่อย่าโดน checkpoint อย่าโดน ถ้าโดนนี่โคตรโคตรโคตรอะไรนะ
ไปยศ
โคตรประโยชน์เลย เหลืองอ่อนตรงเส้นสปาเกตตี้เหรอ อินดี้อยู่ข้างนอกเหรอ
เปล่ายังไม่ถึงสีเหลืองเข้มเลย
อ๋อ อินดี้อยู่นั่นเหรอ กระโดดดึงๆอยู่นั่น นี่กำลังกระโดดไปถึงสีขาวๆใช่ไหม
ไหน
ขาวๆนั่นเหรอ
ขาวไหน
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนแผงเศร้านั่นน่ะ นี่อยู่ไหนวะ
ที่ไหน
นี่เหรอ นั่นน่ะอินดี้ ลีวายอดิชา เห็นแล้วไหม เห็นไหม ไอ้นี่ปืนขึ้นนานแล้วเหรอ ปีนขึ้นในเสาแท่งเหล็กแล้วจะลงมาผมเพื่อ
ที่เป็นทางลัดไงขึ้นมาตรงสีเหลืองไม่ได้
ขึ้นมาทางสีเหลืองไม่ได้ เออทางลัดจริงด้วย ลองกระโดดบ้างดิ แล้วก็ตกครับท่านไม่ชม มา เดี๋ยวไปรออินดี้ตรงข้างบนกันเถอะครับ ไป
ที่จะมีเสียง
เหรอ
ได้ยินเสียง
ทีดิ สีฟ้า
สีเขียวแล้ว
หืม จบแล้ว ฮะ เราก็พยายามหาอยู่ อะไรนี่อยู่ตรงสีเขียว
แค่ตรงเนี้ย
ฮะโอ้ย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 
มาแล้วดู
ไหน ไม่เป็นไรเรากระโดดเป็นเพื่อน
ไม่อยาก
เอาไม่เป็นไร
ที่ถุงสีฟ้า
ไม่เป็นไรไปเอาวินดี้อยู่ไหนอะ อ้าว ไปเล่นแบบอื่น
แบบทั้งหมดโอ้
อ้าว ทำไงอะ
เล่นหมดนี้ดีกว่าโอเชียน
โอเคต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย